เราบ่อยู่ห้องกระทายเอา
แม่มาจะใส่ครับ
มาแต่สว่าง
สว่างเนาะ
เออ พวกข้าราชการบำนาญ
โอเคครับมาให้กำลังใจลุงพลเนาะ
ค่ะมาให้กำลังใจลุงพลบ่เห็นซ้ำเนาะ
ครับ
เออไม่ยัง YouTube ยังนี่
อ่าลุงมน Family
เออลุงมน
Channel ครับ ฝากกดติดตามนำในเด้อ
โอ้ยติดตามตั้งหลายข่อยกด
บ่
เออทั้งบ่าวหอมทั้งยังพิเศษยังเต็มนึงของข่อยข่อยกดติดตาม
ครับ ฝากนำเด้ออีกช่องหนึ่งเด้อ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับ ลุงมนนะครับลุงมน ครับ แฟนคลับลุงมนเอ้ยลุงพลนะครับมาจากสว่าง มากันสี่คันรถเลยครับรถตู้ ลุงพลไม่อยู่ไปสว่างเอ้ยไปนิคมคำสร้อย ขนาดฝนตกนะครับ FC ยังมาเลย FC ลุงพลครับ ฝนตกก็ยังตั้งหน้าตั้งตามานะครับ เพื่ออยากเห็นลุงพล ไปวัด อ่าอย่างวะครับอยู่ไอ้นิคมคำสร้อยครับ
ไปนิคมคำสร้อยไม่ได้นำไปเนาะ
ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาแล้วครับบ๊ายบายเนี่ยแหละ ไปแต่เมื่อเช้าแล้วครับ ครับ ไปแต่แต่หกโมงครับหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยแหละผมสวนกับเพิ่นอยู่ มาแต่ใส่ครับเนี่ยคือ
มาตามอำเภอท่าพนมจ้ะ สีมาอำเภอท่าพนม
บ่หมู่หมู่บ้านเพิ่นก็ไปพุ่นก็
ก็ไปน้ำไปงานน่ะนะ
ครับไปนำกรรม
เออมันอยู่คนมันอยู่ไกลกัน
บ่ เออ
ถ้าบ่ายมาอยู่
ครับบ๊ายบายเพิ่นก็ลบมาแล้ว
นี่
แม่บ่เอารางวัลก่อนบ่น้อ ขนาดฝนตกเนาะคนก็อยากมาเห็นลุงพลครับ มาแล้วบ่พอ เดี๋ยวคนก็กลับมาใหม่